สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ได้จัดทำโครงการฟื้นฟูแปลงโคกหนองนาหมู่สามบ้านบัว ตำบลกระเสาะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยมีเป้าหมายคือแปลงโคกหนองนาของนายต่วนยะโกะกูงอซึ่งเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลกระเสาะ การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนา เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนที่มุ่งหวังว่า จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนมีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงชุมชนพึ่งพาตนเองได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเกิดการบูรณาการร่วมพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นแบบตามแนวทางและแผนปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ และเพื่อสร้างศูนย์เรียนรู้มีชีวิต ถอดบทเรียนความสำเร็จการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนา